เมื่อเวลา 4:30 น.วันที่ 4 ตุลาคม 68 ศูนย์วิทยุสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุต่างชาติถูกทำร้ายร่างกายเหตุเกิดบริเวณหน้าปากซอย 13 เฉลิมพระเกียรติ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่รุดตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบ นายเคน อายุ 57 ปี สัญชาติญี่ปุ่น ถูกต่อยได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าจมูกแตกเลือดไหลนอง ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ของต่างชาติเป็นรถยี่ห้อ ฮอนด้าสกูปปี้ไอ สีน้ำเงิน ก่อนปฐมพยาบาลในเบื้องต้น แต่ทางต่างชาติดังกล่าวไม่ยอมไปรักษาที่โรงพยาบาลพร้อมขอตัวกลับที่โรงแรม จากการสอบถามผู้เห็นการเล่าตนสังเกตเห็นว่าต่างขี่จักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณหน้าปากซอยจุดเกิดเหตุก่อนจะเห็นชายไทยจำนวน1คนขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาจากนั้นตนนึกว่ายืนคุยกันในลักษณะโวยวายก่อนจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกับต่างชาติหลังเกิดเหตุชายไทยดังกล่าวขี่รถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว เบื้องต้นทางด้านเจ้าหน้าที่บอกด้วยว่าชาวต่างชาติดังกล่าวไม่ยอมไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแนะนำให้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาก็ไม่ยอมไปโดยเจ้าตัวจะขอกลับที่พักโรงแรมก่อนจะให้กลับส่วนสาเหตุไม่มีใครทราบแน่ชัด
แล้วมันมีรถกระบะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยรถสองคันอ่ะมอเตอร์ไซค์สองคันอ่ะมันมาอย่างนี้เราก็ไม่ได้เห็นมอเตอร์ไซค์สองคันหรอกแต่ว่าเห็นหัวเขา
ครับอ่า อ่า ครับ ผมผู้บาดเจ็บอ่ะ
ทั้งสองคนนั่นแหละเหมือนตอนที่ว่าเหมือนประมาณว่า
เขากำลังทำ
ขับรถขึ้นมาแล้วก็อย่างเงี้ยเราก็เห็นแค่หัวไง
แล้วไงต่อ
เออแล้วทีนี้เราก็ได้ยินเสียงเขาพูดกันโวกเวกโวยวายเนี่ยแหละเราก็นึกว่า
นึกว่าเป็นเพื่อน
พูดประมาณ
รู้จักกัน
กัน
พูดประมาณว่า
ไม่รู้
อ๋อฟังจับใจความไม่ได้แล้วไงต่อ
ใช่แล้วไอเราก็เลยนึกว่าเขาเป็นเพื่อนกันเขาคุยกัน
อ่าครับ แล้วไงต่อ
ทีนี้ไอเราก็ยืนกินไก่ผงต่อแหละ <laughs> สักพักหนึ่งหันมาได้เปียงปังเปียงปังอยู่ตรงนี้กันแล้วอ่ะ
ครับ อ๋อทำต่อยกันแล้ว
ใช่
ผู้ก่อเหตุมาประมาณกี่คนเหรอ
คนเดียว
ผู้ชายคนไทยเหรอ
ใช่
คนไทยใช่ไหม
ใช่คนที่พี่อ่ะ
พอทราบไหมว่าเขาทำร้ายด้วยสาเหตุอะไร
เอาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อคือเราหันมาอีกทีเขาก็ทำร้ายกันแล้ว
ก็ต่อยกันแล้วอืม
อ๋อแต่ได้ยินเสียงด่ากันแต่จับใจความไม่ได้นะว่าทะเลาะอะไรกัน
ใช่ก็คือหันมาก็ต่อยกันใช่ไหมด้วยความที่ว่าตอนแรกว่าจะไม่เดินเข้ามาแล้วแหละ ก็เลยทางนั้นน่ะสู้ไม่ได้นี่ก็เลย
อ่า อ๋อก็เลยมาช่วยห้าม
เราเห็น
คือต่างชาติเขาเดินอยู่เหรอ
ไม่ต่างชาติขับมอไซค์ไง
เขาไม่ได้เดินเขาขี่มอไซค์มา
ขี่รถมาอ๋อแล้วมีเฉี่ยวชนกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เชิงว่าเฉี่ยวประมาณเหมือนแบบว่ามา
ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะมีเฉี่ยวหรือเปล่า
อ่า
แล้วเหมือนโดน
ไม่รู้
น่าจะ
ลงมาตีกัน
มายังไงไม่รู้แต่ว่าคนนี้มาก่อนมาถึงมาก่อนแล้วก็
อ่า
เออ
จอดรอจะออกจากซอยเนี่ยนะ
ใช่
เหมือนก็ว่าเหมือนโดนนัดตีอ่ะประมาณนั้น
เอาคนนี้ จอดก่อนใช่ไหม
มา
เนี่ยคนนี้จอดก่อน
ตามมาเลยไหมหรือว่ามาคนละเลนกัน
มาจอดก่อน ประมาณสัก
ตามตูดกันมาเหรออ๋อ
ตามมาด้วยกันตามตูดกันมา ประมาณสัก ไม่ถึง20 วินั่นแหละมาถึงก็ร้องตะโกนใส่กันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างแล้วก็
ก็แสดงว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรหรือเปล่า
อ๋ออาจจะมีปากเสียงจากการ
ใช่
ไปก็เจรจากันผมก็ไม่
ขับรถกันอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่เขาอาจจะขับรถไม่รู้เรื่องเปล่าแล้ว
เข้าใจเนาะ
อาจจะใช่
เลยโดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วทางนู้น
ไม่รู้
ก่อนหน้านี้
ก็นึกว่ากวนตีนหรือ
แล้วทาง
ไม่รู้ไง
เปล่า
อ๋อครับ